ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ตำรวจบุกยึดบ้านหรูมูลค่า 21 ล้าน พอรู้ใครเป็นเจ้าของ ว่าแล้วทำไมไม่เคยโดน ตำรวจบุกยึดบ้านหรูมูลค่า 21 ล้าน พอรู้เจ้าของตัวจริงเป็นใคร ว่าแล้วทำไมไม่เคยโดน เมื่อเวลา 7:45 น.วันที่ 28 ตุลาคม 65 นายวิชัย ชัยมงคล เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาผิดกฎหมาย เลขาธิการปปส.พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ปปส.เข้าตรวจยึดบ้านหรูบนเนื้อที่ประมาณ1ไร่ในหมู่บ้านหรูแห่งหนึ่งในเขตสะพานสูง หลังพบว่านายสมปาดแซ่อึ้ง อายุ 53 ปี ผู้ต้องหาในคดีร่วมกันค้ายาผิดกฎหมาย ซื้อไว้สำหรับการฟอกเงิน พบว่าบ้านหลังดังกล่าวเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์น ภายนอกดูสวยงาม แต่ภายในบ้านไม่มีเฟอร์นิเจอร์แต่อย่างใด เป็นเพียงบ้านเปล่าที่นายสมเจตซื้อไว้ในราคา 21 ล้านบาท จึงไม่มีใครสงสัย ภายหลังนายวิชัย ชัยมงคล เลขาธิการปปส.เปิดเผยว่า สืบเนื่องจากวันที่ 14 สิงหาคม 65 เจ้าหน้าที่ได้ตรวจยึดยาผิดกฎหมายให้โทษประเภทหนึ่งไอซ์จำนวน 945 กิโลกรัม ซุกซ่อนในแผ่นซิลิโคน เตรียมส่งไปยังประเทศไต้หวันที่ท่าเรือกรุงเทพ จากนั้นได้ขยายผลกลุ่มนายสมชาติ สวีโชติสกุล ทำหน้าที่ในการเปิดบริษัทนำเข้าและส่งออกสินค้า และนางสาวพรทิวา วงจินดา พร้อมของกลางไอซ์อีก 76 กิโลกรัม ได้ที่โกดังเก็บสินค้า ตำบลลาดหลุมแก้ว อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี ต่อเนื่องที่บ้านเช่าแห่งหนึ่ง ในอำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี จากการสอบสวนขยายผลพบว่าผู้จ้างวานคือนายสมปาดมีหลักฐานเส้นทางการโอนเงิน เจ้าหน้าที่จึงรวบรวมพยานหลักฐานขอหมายจับนายสมปาด ขณะนี้ได้หลบหนีไปอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้าน เลขาธิการปปส.กล่าวว่า ปฏิบัติการมุ่งปราบปรามกลุ่มผู้ค้าและขบวนการค้ายาผิดกฎหมาย ถือเป็นต้นตอที่แท้จริงของปัญหายาผิดกฎหมาย ต้องได้รับการลงโทษอย่างเด็ดขาด และใช้มาตรการยึดทรัพย์เกี่ยวกับการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาผิดกฎหมายทั้งหมด โดยสามารถยึดทรัพย์สินอื่นทดแทนจนเท่ากับรายได้ที่มาจากการค้ายาผิดกฎหมาย ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมให้มีการสืบสวนจับกุมตัวถึงผู้สั่งการที่มีอิทธิพล โดยวางเป้าหมายยึดทรัพย์ในปี 2566 ให้ได้จำนวน 100,000 ล้านบาท ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ